kinjikidsclub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ
กลับจากโรงเรียนก็ปั่นจักรยานเล่นกันเลยนะ <laughs> น้องคิน <laughs> วันนี้ไปเรียนเป็นยังไงสนุกไหมลูก สนุกมากเลยไหม มากกอไก่กี่ตัว มากกอไก่กี่ตัว
ร้อย
<laughs> เอาไม่ปั่นจักรยานแล้วลูก
นี่ไปทำถังขยะทำไมนี่ต้นไม้นี่ เนี่ยตรงเนี้ยตรงรูปปั้นเนี่ยนั่นแหละเออนั่นแหละ ไหวยิ้มด้วย หันหน้ามา
เอกเอกเอก เอกเอกเอก
ไก่
ไปงู
ปั่นจักรยานไป ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ น้องคินเลิกเรียนแล้ว ขอปั่นจักรยานเล่นสักหน่อย ออกกำลังกายใช่ไหมครับ อันนี้เพิ่งจะหายน้ำมูก หายไอไปนะคะ ออกกำลังกาย เพิ่มความต้านทาน อ่ะไปเลยเร็ว อ่ะใครถึงก่อนเร็ว <laughs> โอ้โห ตามไม่ทัน <laughs> โอ้ไปไกลเลย
ใครถึงก่อนชนะนะเดี๋ยวไป
ถึงตรงไหนลูก
ตรงนู้นอ่ะ
โห มาม่าไม่ไม่มีจักรยานนะคินก็ต้องถึงก่อนมาม่าจิ
มามายืนใกล้ๆสิ
อ่าอ่าอ่าลองดู ลองดูอ่ะใครถึงก่อนนะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม <laughs> อ่ะหมาม่านำแล้วนะ <laughs> ไปรีบเลย ไม่รอเลย อ่ะอีกรอบนึง ใครไปถึงยายก่อนนะ ใครไปถึงยายตรง
ยายยายไปไปไปหน้าบ้านยายเดี๋ยว ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ไป
ไม่เด้อถ้างั้นใครใครถึงบ้านก่อนชนะโอ้ย
ใครถึงบ้านก่อนชนะ
เหงื่อแตกเลย
อ่า พร้อมป่ะ
อืม
ไปนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไปนะ เอาน้องคิมไม่ตามมาเหรอ เอาต่อ ต่อให้หมาม้าเหรอ ไปแล้วนะ <laughs> <laughs> โอ้โห ชนะขาดลอยเลยน้องคินชนะหมามา ใครชนะน้องคิน น้องคินชนะใช่ไหม ก็ใช่สิหมามาไม่ได้ปั่นจักรยานอะ
ขออีกรอบเดียวได้ปะ
โอ้โหเหนื่อยแล้ว
อีกรอบเดียวอีกรอบเดียว
อีกรอบเดียวนะ
โอ้ย
เอาน้องคินดูถ้าไปหายายเนี่ยดูยายนะ น่ะยายที่ถือร่มสีแดงๆตรงไกลๆอ่ะ นะใครถึงก่อนชนะนะ
ไม่ใช่มามามันติดลม
เอาแล้วนะไปแล้วนะ
ไปแล้
เอ้
ว
ย
ไปถึงก่อน
โอ้มามาแพ้อีกแล้
ถ้าใครไปถึงมงนู้นก็ชนะ
ว โอ้ไม่ไหวร้อน
ไม่เนี่ย รอบเดียว
ร้อนดูเหงื่อดีโอ้โห
อีกอีกรอบเดียวออกมาอีกรอบเดียวเข้า
รอบเดียวแล้วเข้าบ้านแล้วนะ
รอบเดียว
อ่ะปะปะปะ
หนึ่งสองสามไปแล้วไปเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอ้ยใครถึงตรงนั้นก็ชนะ
กลับมา กลับมา ก็อยู่แล้วอ่ะก็หมามาวิ่งไม่ทันน่ะ
ขออีกรอบ
อ่ะปะปะ
ขอ ขอไปตรงนู้น
เหมือนเดิมนะถึงยายนะที่ยืนกลางร่มสีแดงนะปะ
ไม่เดี๋ยวไปถึงหน้าบ้านเลย
อ่ะปะก็ได้
โอเค
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงอะมานะกินนับเอง ไปที่เส้นตรงนี้อันนี้คือจุดอันนี้คือจุดสตาร์ท
อ่ะหมามาก็อยู่ตรงนี้นะโอเค
โอเคหนึ่งสองสามไป เฮ้ยถึงแน่
<laughs> ไม่ไหวมามาสู้ไม่ไหว ยอมแพ้ไปละร้อนไปแล้วนะ